หลวงพ่อเจ้าขา คือว่าหนูสนใจเรื่องของรูปธรรมนามธรรมมากขึ้น หนูได้ยินคำว่า อุปทายรูป ยี่สิบสี่ บ่อยๆ แต่ไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไรเจ้าค่ะ มันเยอะแยะไปหมดเลย
เจริญพรโยมวาสนา ดีแล้วล่ะที่สงสัยใฝ่รู้ อุปทายรูปนั้น ถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุด มันคือรูปธรรมต่างๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเดี่ยวๆ แต่ต้องอาศัยมหาภูตรูปสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นรากฐานให้มันเกิด อุปมาเหมือนกับที่เรามีที่ดินผืนหนึ่ง คือมหาภูตรูปสี่ ส่วนอุปทายรูปก็คือบ้านเรือน ต้นไม้สระน้ำ หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนที่ดินผืนนั้น มันจะตั้งอยู่ลอยๆไม่ได้ ต้องมีแผ่นดินรองรับเสมอ
พอจะเห็นภาพแล้วเจ้าค่ะ แล้วที่ว่ามี ยี่สิบสี่ อย่างนี่ มีอะไรบ้างหรือเจ้าคะ
อาตมาจะค่อยๆอธิบายเป็นกลุ่มๆไปนะโยม จะได้เข้าใจง่าย กลุ่มแรกคือ ประสาทรับรู้ห้าอย่าง ที่เรียกว่าปสาทรูป พวกนี้เปรียบเหมือนหน้าต่างทั้งห้าบานของบ้าน ที่ทำให้เรามองเห็น ได้ยิน หรือรับรู้สิ่งต่างๆภายนอกได้ ก็มีประสาทตา จักขุ ประสาทหู โสตะ ประสาทจมูก ขานะ ประสาทลิ้น ชิวหา และประสาทกาย กายะ กลุ่มที่สองคือสิ่งที่ถูกรับรู้สี่อย่าง เรียกว่าโคจรรูป ถ้าประสาทรูปคือหน้าต่าง โคจรรูปก็คือภาพวิว ทิวทัศน์ หรือเสียงเพลงที่ลอยมาจากนอกหน้าต่าง ให้เราได้เห็นได้ฟังกัน ซึ่งก็คือรูปสี รูปะ เสียง สัทธะ กลิ่น คันธะ และรส รสะนั่นเอง
เข้าใจง่ายเลยเจ้าค่ะ เป็นคู่กันเหมือนหน้าต่างกับวิวข้างนอก แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะเจ้าคะ
ต่อไปนะโยม กลุ่มที่สามคือภาวะแห่งเพศสองอย่าง ก็คือความเป็นหญิง อิตถินทรีย์กับความเป็นชาย ปุริสินทรีย์ ซึ่งเป็นตัวกำหนดลักษณะทางกายภาพของเรา กลุ่มที่สี่คือหทัยวัตถุ หรือที่ตั้งของใจ กลุ่มที่ห้าคือชีวิตินทรีย์ หรือรูปที่เป็นชีวิต เปรียบเสมือนกระแสไฟฟ้าที่หล่อเลี้ยงให้เครื่องใช้ทุกชิ้นในบ้านทำงานได้ ถ้าไม่มีกระแสไฟนี้ รูปธรรมอื่นๆที่เกิดจากกรรมก็จะดำรงอยู่มิได้ กลุ่มที่หกคือ อาหารรูป ก็คืออาหารที่เรากินเข้าไป เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้เติบโต กลุ่มที่เจ็ดคือ ปริเฉทรูป หรือช่องว่างที่คั่นระหว่างรูปต่างๆ มันเหมือนกับช่องว่างระหว่างอิฐแต่ละก้อน ที่ทำให้อิฐไม่กลายเป็นก้อนเดียวกัน ทำให้เรารู้ว่า นี่คือแขน นี่คือขา ไม่ได้ติดกันเป็นพืชไปหมด
โอ้โห ละเอียดมากเลยเจ้าค่ะ ยังมีอีกใช่ไหมเจ้าคะ
ยังมีอีกนิดหน่อยโยม กลุ่มที่แปดคือ วิญญติรูปสองอย่าง ได้แก่ การเคลื่อนไหวทางกาย กายวิญญติ และการพูด วจีวิญญติ เป็นการแสดงออกให้คนอื่นเข้าใจความหมาย กลุ่มที่เก้าคือ วิการทรูปสามอย่าง คือความเบา ลุหตา ความอ่อน มุทุตา และความควรแก่งาน กัมมัญญตา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ร่างกายเราคล่องแคล่วไม่แข็งทื่อ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สิบคือ ลักษณะรูปสี่อย่าง เป็นลักษณะสากลของรูปธรรมทั้งหมดคือ ความเกิดขึ้น อุปัจจยะ ความสืบต่อ สันตติ ความแก่ชรา ชรตา และความแตกดับไป อนิจจตา
พอหลวงพ่ออธิบายเป็นกลุ่มๆ พร้อมยกตัวอย่างเปรียบเทียบแบบนี้ โยมเห็นภาพชัดเจนเลยเจ้าค่ะ จากเรื่องที่ดูซับซ้อนก็เข้าใจง่ายมากขึ้น ขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เจริญพร การที่เราเข้าใจว่า ร่างกายนี้ประกอบขึ้นจากรูปเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องอาศัยกันและกัน และทั้งหมดล้วนมีการเกิดขึ้น เสื่อมไป และแตกสลายเป็นธรรมดา ก็จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้ลงได้นะโยม